รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
พม่ามีชื่อเรื่องอะไรคะน้อง
เรื่องหยกเหรอคะอัญมณีค่ะพี่
ถูกต้อง
ตังก็เตรียมมาแล้วในกระเป๋านี่เห็นไหมเนี่ยเต็มกระเป๋าเลย
เฮ้ย เฮ้ยเตรียมตังค์มาช็อปอ่ะ
อ๋อ
แต่แกเตรียมมาขนาดนี้ฉันพาไปเบิ้ลสองตลาด
จ้ะ อ่ะจริงเหรอคะพี่
ตลาดแรกเนี่ยอยู่ใจกลางเมือง Mandalay เลยเป็นตลาดหยก
ค่ะ อ๋อตลาดหยกแล้วอัญมณีหนูอยู่ไหนล่ะพี่
เอา นู่นนู่นนู่นข้างใน
อ๋อเหรอนี่ยาวนี่ยาวไปถึงนั้นด้วยเหรอพี่
ใช่ ใช่ ได้ข่าวว่าหนูไปสืบมาแล้ว
ใช่ค่ะตลาดหยกแห่งนี้นะครับพี่เขาก็มีเวลาเปิดปิดของเขาด้วยนะเปิดตั้งแต่ตีห้า
เออ โตเช้า
ตีสี่ตีห้ากว่าๆไปจนถึงเก้าโมงเช้านู่นแหละนะคะมาต้องมาแต่เช้าเพราะว่ามันเป็นของเย็น
เออ ไปไปดูข้างในกันต่อ
โอเคโอเคข้างในดีกว่า
คือเวลาจะส่องอะนะถ้าสีมันใสอะไรอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกเขาก็จะมีไฟช่วยส่องหรือไม่ถ้าใครไม่มีไฟให้ส่องกับแดดอะมันก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียว
ใช่พี่การเห็นนิ้วหนูไหม
เห็นค่ะ
พี่นี่แหละหนูถึงบอกว่าถ้าเป็นก้อนหินนะไม่มีทางอะค่ะพี่ไม่เชื่อเราเอาหินมาทำดูดิไม่มีทางได้เห็นนะคะ
หนึ่งแสนจาร์ดเลยก้อนนี้มันเป็นเหมือน
อืม
blue อมกับ green อะลุงบอกก็เลยแพงอันนี้แพงสุดในร้านลุงใช
อ๋อ เหมือนสองสี สองสีผส่มกันมันก็เลยค่อนข้างจะหายากนิดนึง่
ใช นี่นี่นี่อันนี้ลุงบอกว่าอันเนี้ยมาสกัดเป็นแหวน
อืม
เนี่ยอันเนี้ยลุงบอกคนนี้เขาเป็นแผนกไฟฉายเหรอวะเขาตาม
ใช่ ใช่ใช่พี่เห็นไหมว่ามันเป็นหินอยู่ข้างหลังอันเนี้ย
เออเออเออ
ครอบอยู่อ่ะ
ใช่แล้วพอส่องแล้วเห็นชัดเลยอ่ะ
เราไม่มีทางรู้ได้เลยแต่พอไฟส่องอ่ะฉะนั้นใครที่จะมาซื้อหยกอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
จ้ะ
ควรจะมีไฟฉายสักอันนึงหาไม่ยากหรอก
ติดมาด้วย
พี่การไม่ใช่ไอศครีมหยกนะจ๊ะแบบนี้นะ
ใครซื้อแถวนี้อย่างเงี้ยเหรอแก
ใช่ค่ะ
แล้วก็แวะมาร้านพ่อหนุ่มคนนี้ได้เลย
อ่าเขาก็มาอ่าบริการเจียก่อนนิดนึงใช่ค่ะ
เจีย บริการเจีย จะเป็นแหวนก็ได้เป็นตุ้มหูก็ได
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นเครื่องประดับก็ได้เขาทำให้
้ เออเออ
มันก็เป็นการบริการที่ครบสูตรเนาะ
อ่ะ
อ่ะคืนคืนเขาหน่อย
thank you รถช่วยพี่หน่อยพอดีเลยอะรถ
จ๋าเอาไหมคะ
พอดีเลย
โอ้พอดีมากพี่มันใหญ่มากโอ้โหนี่ขนูใส่นิ้ว
เอาไปเลยถอดไม่ได้
โอ้ยพูดไทยได้เลยยกให้ให้ไหมอ่ะ
เอาไปเล ย
อันนี้เส้นเท่าไหร่อะคะ
อันนี้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งโอ้ยพกเงินมาแค่ห้าร้อยบาทเองอ่ะ
แสนหนึ่ง
ก็ได้อยู่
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 <laughs>
คนพม่าหรือคนไทยอ่ะ
คนมอญ
อ๋อ
คนมอญเหรอคะ บอกวิธีการคัดเลือกหยกหน่อยสิว่าคัดเลือกยังไงอ่ะให้มันดูดีพี่ลองพูดให้ฟังหน่อย
เออ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไหนดีไม่ดี
อันนี้เนื้อมันดี
เนื้อนี่คือมันเป็นยังไงคะพี่
ใสอะเหรอ
ครับใช่
นี่ไงพอเขาส่องปุ๊บมันจะใสเลยอ่ะ
ใส่เหมือนกระจกใช่ไหม
อ่า
พี่เดินเตะพี่ก็จะรู้ไหมว่านี่คือหยก
ก้อนนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้
เบาๆเหรอ
เงินเขาให้แล้วเงินประมาณสิบล้าน
สิบล้านเป็นเงินบาทเท่าไหร่ได้
เป็นเงินบาทก็สามแสน
สามแสนกว่า แต่รู้สึกได้อย่างหนึ่งนะ
ว่า
มันเย็นอ่ะ
แบบนี้ก็แพงเหมือนกัน
เท่าไหร่อ่ะโอ้อันนี้ดูแบบ
มันเย็นจริงๆนะ
อันนี้ประมาณห้าสิบแสนเงินไทยก็ประมาณแสนกว่า
โอ้ยอันนั้นเบาๆแสนกว่านี้นะจ๊ะ
เวิร์กนูนุ่นตลาดหยกใช่ไหม
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกตลาดเขาเรียกอะไรนะมหาอองยี
มหาองยี
คือไม่ได้มีแค่หยกอย่างเดียวแต่มีอัญมณีอย่างอื่นด้วยแต่เราก็ยังไม่เห็นนะ
จ้า ว้าวพี่
ถ้าใครมาหาพวกหยกอันเล็กๆหรืออะไรเงี้ยตรงนี้จะเยอะกว่าได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
จ้า อ่าบริการ อ่าเขาทำเจียระไนด้วยนะคะ
ไม่ได้เจียแบบร้านเดียวแล้วเจียเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยอ่ะเจียแบบ
พี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนั้นเยอะมากอ่ะ
ใช่ เนี่ยอย่างเวลาคนมาซื้อที่ตลาดเนี้ยเขาก็จะพกไฟฉายมาด้วยอย่างคนเนี้ยมาแล้วก็ส่องส่องดูว่าเนื้อหยกเป็นยังไง เนี่ยมีไฟฉายทุกคนเลย
นี่จะลองให้ดูพี่การจะลองทำดูนะพี่เป็นยังไงบ้างนี่นี่
อ่าโชว์โชว์โชว์
วิธีการเจีย
เจียพนักงานเจียนี่ถูหยกอย่างเดียวนะไม่ใช่เอาอะไรถูหลังน้องเขา
นิดนึงไหนดูซิอ๋อย โหยมันมากเลยพี่เห็นไหมมนมนแล้วมนมนแล้วเห็นไหม
เออ
ไม่ใช่เสียงของเขาแล้ว <laughs> อะไรหรอกที่นี่หยกเยอะ พี่พาหนูมาที่ไหนเนี่ย
โอ้ย เป็นไงเมื่อกี้ก็แจ่มแล้วใช่ไหมอันนี้แจ่มกว่า
จ้า นี่คือนะคะในย่านเจาะซีแทน
คือเขาเหมือนเอาหินอ่อนอะมาแกะ
ใช่ค่ะ
แกะเป็นรูปแบบเป็นรูปพระ
พระพุทธรูปปางต่างๆแต่พี่รู้ไหมว่าหินอ่อนเนี่ยมาจากที่ไหนนะคะมาจากภูเขานะคะห่างจาก Mandalay เนี่ยสี่สิบห้ากิโล ภูเขาตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบอ่า marble หรือว่าหินอ่อนเนี่ยค่ะทั้งภูเขาเลยแล้วก็ใช้เวลาขนมาที่นี่นะคะ
แต่มันทั้งถนนเลยนะตรงเนี้ยทั้งถนนเลยอะ
ใช่ค่ะ ก็สถิตพม่าเนี่ยอย่างที่พี่เห็นน่ะหยกก็เยอะหินอ่อนก็เยอะนะคะอะไร
เดี๋ยวก็เยอะใช่ พอแกะเสร็จปุ๊บ
จ้ะ
ก็จะมาบางบางร้านเรายังไม่เห็นเขาทาสีอย่างนี้นะแต่อย่างอันนี้ก็ทาแล้ว
ใช่ใช่ ที่เป็นพระพุทธรูปสวยงามมาก
อย่างอันนี้ก
อ็ย่างละ
ใครจะไป
ค่ะไปถวายวัดต่างๆนะคะ
อ่าได้อันนี้ราคาประมาณห้าร้อยดอล
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณนั่นแหละค่ะ
หมื่นกว่าบาทนะ
สองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มต้นประมาณนั้นนะคะก็ว่ากันไปตามขนาด พี่หนูรู้สึกตื่นเต้นจังเลยอะอลังการมาก
เนาะคนนี้นี่แกะ
ใช่ค่ะ แกะจนผมขาว
แกะจนหัวขาว แกะแกะอย่างนี้เขาบอกว่าใช้ถ้าองค์ขนาดเนี้ยใช้เวลาประมาณสามเดือน
ฮะ อ๋อองค์ใหญ่ขนาดนี้
ถ้าเล็กลงมาหน่อยก็อาจจะเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว เมืองไทยประกันชีวิต บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย
โรสฝรั่งที่มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยก็คงอยากจะเห็นพระบรมมหาราชวังเนาะ
ค่ะ
เออเรามาเที่ยว Mandalay เราก็อยากเห็น
พระราชวังเหมือนกันค่ะพีู่
ถ กก็เลยมาที่นี่ไง
ใช่พระราชวัง Mandalay ค่ะ
เออ
ซึ่งเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นวังจำลองนะคะ
ใช่
ขึ้นมาเพราะว่าอันดั้งดั้งเดิมเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหลังเนี่ย
อืม อืม
โดนเอ่อบอมไปเรียบร้อยแล้วจ้า
โดนระเบิดตอนสงครามโลกครั้งที่สองอะญี่ปุ่นก็หย่อนลงมาจริงๆก็ไม่ได้หย่อนเฉพาะตรงนี้นะก็หย่อนมันในเมือง
ใช่ค่ะ อืม
Mandalay เนี่ยก็โดนระเนระนาดไปหมดเออ
ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บพี่เราก็จะเห็นภาพอ่าแสดงนะคะพระเจ้าของพระเจ้ามินดงอยู่นะคะ
อืม อ๋อนั่งที่ที่เขาเขียนว่าเอ่อ
นั่งบัลลังก์
The Throne of Lion หรือ Lion Throne อะไรนั้นใช่ไหมอ่าก็จะเป็นอย่างนี้คือนั่งเหมือนว่าการอยู่
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนนั่งบัลลังก์ ใช่ค่ะ
แล้วข้างล่างเป็นพื้นก็จะเป็นพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ขุนนางเวลาเข้าเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม แล้วเข้ามาในชั้นที่สองแห่งนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เข้าเฝ้าอีกจุดหนึ่งนะคะ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็น The Hall of Victory ใช่ตรงที่เรานั่งเนี่ย
อาจจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อืม ที่ว่าการนะคะอยู่ใกล้ๆกันก็มีหอคงหอคอยอะไรอย่างเงี้ยอีกใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าหอคอยเห็นอยู่ตรงนั้น
อืม
คือพอเราขึ้นตรงนั้นเราจะเห็นหมดเลยว่าแบบอ๋อโครงสร้างของตัวพระราชวัง Mandalay เนี่ย
อืม
โดยรวมๆแล้วเป็นยังไงแต่เห็นแล้วอย่าว่างั้นเลยนะ
ค่ะ อืม
เห็นแล้วเสียดายของเก่า
ใช่ไหมคะนี่ขนาดแค่จำลองนะ
ใช่
ยังได้ยังยังรู้สึกได้ว่าถ้ามันเป็นของจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไง
ของเก่าเนาะ คงจะเข้มขลัง
มันยิ่งใหญ่มากอ่ะ
อ่ะงั้นไปดูกันไหมล่ะ
ป้าป้าไปดูกันเถอะเพราะระหว่างนี้เราก็เห็นเขาทรงเขาซ่อมกันอยู่เนาะแม้กระทั่งเป็นจำลองก็จริงป้าป้าหนูเข้าเฝ้าก่อนนะ
ไป
พี่การทำไมมันอลังการอย่างนี้พี่นี่แค่วังจำลองไม่ใช่เหรอคะ วิวค่ะสามร้อยหกสิบองศาพี่ เห็นทิวเขารอยรอบเดินวนรอบหอคอยแล้วเห็นอ
อยากได้สามร้อยสิบก็เดินวนรอบหอคอย
Mandalay ฮิลด้วยด้านนู้น พี่คิดดูว่าถ้าของจริงมันยังคงอยู่เดี๋ยวว่ามันจะมาเรือมมารังขนาดไหน
มาเรืองมารังมาวังมาเวิง
เออใช่ไหมคะ
เออแล้วเห็นทุกส่วนสัตว์เลย
ยิ่งมาตั้งตรงนี้มันเหมือนอยู่ในเขาอะพี่
แต่ว่าไหมล่ะว่าต่อให้เป็นพระราชวังอ่ะมันถูกโอบด้วยสีเขียวหมดเลยนะ
เหมือนในเขาวงกตนะเออ ค่ะ
ใช่ไหม
เขาก็
แล้วทำให้เรารู้เลยว่าตัวเมือง Mandalay เนี้ยโอบไปด้วยเทือกเขาหมดเลยรอบด้าน
ใช่
รถดูสิ
แล้วในพระราชวังเองก็ถือว่าดีนะคะรักษาต้นไม้น้อยใหญ่ไว้หมดเลย พาซ่าบาซ่า
แหมไปพระราชวัง Mandalay มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ว่าสวยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคุณพี่
แต่ว่าตอนนี้พี่พารถมาที่ที่พี่คิดว่าพี่ชอบที่นี่ที่สุดสวยที่สุดใน Mandalay
อืมชอบชเวนันดอร์หรือเปล่า
ที่นี่ นี่ไงก็ที่นี่ไง
อ้าวจริงเหรอคะที่นี่เหรอคะพี่
วัดชเวนันดอร์
อ้าวเหรอคะอืม
ที่เขาเรียก Golden Monastery ช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองที่แบบพอหย่อนระเบิดลงมาปุ๊บละเลง
ค่ะ
Mandalay ราบเป็นหน้ากลองก็คือแม้กระทั่งพระราชวังบางส่วนของเมืองศาสนสถานโบราณวัตถุอะไรก็ตามโดนทำลายไปเยอะ
อืม อืม อืม
มีชเวนันดอร์
ที่เดียว
ที่เดียวที่ยังคงอยู่
อืม
ที่ไม่โดนแล้วดูสิ
พี่นี่คือแบบว่าไม้สักทั้งหลังเลยนะ
ไม้สัก ใช่แล้วไม้สักไม่ว่าไงแกะดูแกะ
จ้ะ แกะสลักอ่ะอันนี้เนี่ยสวยมากเลยพี่
อืม
เนี่ยมันไม้เก่าเนี่ยมันสร้างเป็นร้อยๆปีเลยนะพี่ไม้สักอย่างดีนะเพราะที่พม่าเนี่ยทรัพยากรที่ดีที่สุดก็คือไม้สักเลยนะ
เดียว ใช่ใช่ ไม้สักของเขาเยอะของเขาเยอะ
เนี่ยดูสิ คิดดูปัจจุบันยังคงมีอยู่แล้วเมื่อก่อนล่ะ
แกดูประตูแกดูประตูดิ
จะเวอร์วังอลังการ ประตูก็เป็นประตูไม้สักนะคะเสาพี่ดูเสาสิ
เออ เออ แต่ที่รถหาข้อมูลมาอะไรนะที่รถบอกว่าสมัยก่อนพระเจ้ามินดงชอบมาที่นี่เหรอ
จ้ะ ใช่ค่ะอ่าที่นี่ก็ใช้เป็นอ่าลักษณะปฏิบัติธรรมของท่านนะคะ
อ๋อ
ใช้จนจนอยู่อยู่จนวาระสุดท้ายของท่าน
อ๋อ
ท่านก็จะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้
ทรงโปรดทรงโปรดมาที่นี่ก็สงบเงียบแล้วดู
ที่นี่ใช่ค่ะ จบจนวาระสุดท้ายของท่านเลย
คือสงบแล้วดูรื่นรมด้วย
สวยมาก
ข้างในถามว่าใหญ่ไหมไม่ได้เป็นวัดที่ใหญ่มากนะ
ๆค่ะ
คือเสาเสาถ้าเทียบกับหลายๆที่เราไปอังวะมาเห็นไหมแบบว่าเสาก็ต้นใหญ่อันนี้เสาต้นไม่ใหญ่แต่ว่า
ค่ะ อืม
ความงดงามอยู่ที่ความประณีตละเอียดอ่อนในการแกะสลักไม้
ดูสิดูสิเนี่ยเห็นไหมพี่เห็นไหมง่ายๆเลยสวยมากๆ
สวยสวย
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว Agoda agoda dot com Smarter Hotel Booking
รถไม่ไกลจากที่วัดชเวนันดอร์
ค่ะ
นี่เลยปุ๊บเดียวเรามาหย่อนตัวลง landing ที่นี่แล้ววัดกุโสดอ
อ๋อเหรอคะพี่พี่พาหนูมาชม่พระเจดีย์ใช่ไหมเนี่ยหนูเห็นเยอะแยะเลย
ใช ไม่ไม่ไม่นี่คือสถูป
เอานี่เป็นสถูปเหรอคะ
ใช่
หนูนึกว่าพระเจดีย์พี่ใหญ่มาก
เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีสถูปเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าสถูปสร้างครอบอะไรข้างในน้องดู
ค่ะ อ๋อพระไตรปิฎกค่ะพี่นะคะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ค่ะ
อืม
ซึ่งว่ากันว่านะคะพระไตรปิฎกแผ่นนี้นะคะทำจากหินอ่อนเนี่ยแกะสลักเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกแกะสลักลงบนหินอ่อนนะคะพี่ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลย
เออใช่นี่ไงนี่ไงข้างในเป็นภาษาบาลีนะแก
โอ้ตั้งแปดหมื่น ภาษาบาลีใช้ครั้งแรกด้วยนะ
ใช
แปดห่มื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
ถามว่าวัดนี้เก่าไหมก็เก่านะก็สร้างจริงๆสร้างกลางศตวรรษที่สิบเก้าในสมัยพระเจ้ามินดงนี้แหละ
ค่ะ ใช่
เออก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งจริงๆเราเห็นสถูปเยอะใช่ไหมแต่ข้างในมีเจดีย์อยู่ข้างในอีกสีทองทองเห็นไหมข้างใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะมาก็ได้หลายแล้ว
อ่านสิเป็นคนอ่านเก่งเนี่ยอ่านภาษาบาลีสิเร็วๆผ่านการบวชอ่านพระไตรปิฎกไม่ได้อ่ะ
อ่านเก่ง ผ่านการบวชมาแล้ว โอ้
พา
พาซ่าบาซาพี่มาถูกที่ถูกเวลามากเลยอ่ะ
ซาบาซา ใช่ถ้าเกิดมา Mandalay นะสี่โมงถึงหกโมงเย็นนักท่องเที่ยวจะมากองกันอยู่รวมกันที่ Mandalay ฮิลคือที่เนี่ยมันเหมือนเป็นงี้รถเป็นเหมือนแบบจุดชมวิว
ค่ะ ใช่ไหม
เป็นจุดดูพระอาทิตย์ตก
อ่าเนี่ยสวยมากๆมาถูกที่ถูกเวลาอย่างที่บอก
ใช่เป็นจุดดูพระอาทิตย์คือทุกคนก็จะขึ้นมาดูรอดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แค่เห็น
ค่ะ อืม อืม
พระราชวัง
ค่ะ
Mandalay ไม่ได้เห็นแค่วิวสวยๆแต่ว่า
ใช่
เห็นไปยันการวางผังเมืองที่ดีของ Mandalay
ใช่แล้วดูเห็นแม่น้ำด้วยนะแม่น้ำอิราวดีใช่ไหมตรงนู้นนะพี่
ก็พระอาทิตย์ตกตรงนู้นน่ะเห็นปะล่ะนู่นน่ะพระอาทิตย์หย่อนตัวลงตรงนั้นแม่น้ำอิระวดี
อ๋อจริงเหรอ เคยอ่านแต่หนังสือใครจะไปรู้พี่ได้เห็นของจริงแล้วนะคะอิราวดีสวยมาก
เออสวยป่ะ แล้วเวลาตอนเรามาแสงมันหวานเห็นไหม
ๆใช่สะท้อนนะคะตึกทั้งตึกอาคารทั้งอาคารเนี่ยเป็นสีทองเหลืองอำไพจริงๆ
ทอง นี่นี่มุมนู้นฉันเคยไปเป็นอะไรรู้ป่ะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่
มีงูปะหนูเคยเห็นอยู่หนูอ่านหนังสือมา
อะไรอย่างนั้นแล้วก็เวลาใครเอาสมมติแกเจ็บตรงเข่า
ใช่ไหม อืมอืมอืม
แล้วแกเอาเป็นรูปตรงเข่าอย่างเงี้ยมันจะหายปวด
อืม อ๋อ
เป็นความเชื่อ
ว่ายน่าไปอะพี่
เป็นอะไรอย่างนี้ไง
อยากไปลูบมาหัวใจอะหัวใจจะได้แบบว่า
ไม่เจ็บงี้เหรอ
สะอาดสะอาดไม่เจ็บไม่จนว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ
เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
้
สนุกปะล่ะสนุกปะล่ะ
สนุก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 กิ๊บกิ๊บเก๋ๆพี
เดี๋ยว แก่ไปเช่าจักรยานมาจากไหนเนี่ย
เอาละน่าหาได้แล้วกันค่ะพี่
อันนี้คือในเมือง Mandalay
อืม
นอก Mandalay ยังมีอีก เมืองเล็กเมืองน้อยที่แวดล้อม Mandalay ไว้ไปเที่ยวกันต่อไหม
อืม ไปสิมาขนาดนี้แล้วอะอยู่
ใช่ยังมีอีกสองสามเมืองที่น่ารักงั้นไปกับเรากันต่อนะคะเราจะไปที่ไหนตามพวกเราไปค่ะเพราะเราคือพาซ่าบาซ่า
พาซ่าบาซ่า
ช่วงพาซ่าไทยแลนด์ไอพี่การแล้วก็พี่แอลหมูหวาน จะพาคุณผู้ชมมาบุกแกลเลอรี่ ที่รวบรวมงานศิลปะดีๆ ฝีมือศิลปินระดับประเทศ เอาไว้มากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ที่มารดาดี Heritage River Village ค่ะ
เฮ้ยแกท่าทางน้องเขาจะรู้เยอะเนาะ
ไม่ธรรมดาเลยพี่เด็กโรงแรมนี้
เฮ้ยพี่อู๋สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีไอ้เอ้ามาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย มากับสองขาวนี่ได้ไงพี่ใครอ่ะ
อ้าวอ้าวแกรู้จักกันเหรอ
อ้าวนี่ไงเจ้าของที่นี่เอาเหรอ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญเลยไหมครับ
ไปไปไป
ครับ คือวัตถุประสงค์ที่เราสร้างที่นี่เนี่ยเราเรียกว่าชุมชนวัฒนธรรมริมน้ำเราก็จินตนาการที่นี่เป็นชุมชนนะครับมีเหมือนกับชุมชนในอดีตที่มีทุ่งนามีนาข้าวมีวัดมีแม่น้ำนะครับชุมชนมารดาดีเนี่ยก็เลยมีหอพระ
อ
ที่นี่เกิดขึ้น
๋อชุมชนมารดาดี
ใช่ไหมครับครับก็ก็เป็นจินตนาการของคนสร้าง
อ่า
หอพระเนี่ยนะครับก็จะมีสองชิ้นนะครับผมจะได้พระพุทธบาทมาก่อนประวัติเขาบอกว่าเป็นของทางเหนืออายุสองร้อยกว่าปีนะครับเป็นยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยที่มาที่ไปก็บังเอิญผมไปเจอศิลปินเขาเป็นคนปั้นพระต้นแบบที่อยู่วัดธรรมมงคลนะครับในวิหารที่หน้าตักสิบแปดเมตรนะครับก็ปั้นมาจากองค์ต้นแบบเนี่ยนะครับที่มีหน้าตักขนาดหนึ่งเมตรนะครับเป็นพระสุโขทัยปางสุโขทัย
นี่นอกจากหอพระที่นี่นะที่แบบเราได้เห็นแบบของชิ้นสำคัญ
ค่ะ
ข่าวว่าในมีห้องห้องหนึ่งเป็นเหมือนแบบ art gallery
ครับ
ต้องไปดูแล้วเดี๋ยวไปดูต่อนะพี่อยู่นะไป
ครับ ครับ ครับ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 เชิญเลยครับ งานที่นี้พิเศษเป็นประติมากรรมของอาจารย์ธงชัยเหมือนกันชื่ออาสวะกิเลสชิ้นนี้คือถ้าคนไม่รักกันจริงก็คงจะไม่มีนี่เป็นต้นแบบ
ต้นแบบ
หล่อ
ตาแรกอะการมองว่าเป็นเหมือนเหมือนภาพถ่าย
ถ้าวาดนึกว่าภาพถ่ายเลย
แต่พอเข้ามาอย่างนี้ เพราะสายตาสั้นเนี่ยพอเข้ามาอย่างนี้ ภาพวาด
ครับ
วาดเป็นใช่ไหม
เป็นภาพ drawing ของ ของในหลวงและก็พระราชินี คนวาดเนี่ยก็ชื่อลาภอำไพรัตน์นะครับก็เป็นผมว่าเป็นคนที่ drawing ได้ดีมากๆนะครับละเอียดยิบนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็เป็นงานที่ผมชอบมากก็เป็นงานของอาจารย์นนทิวรท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสื่อความหมายมานาดีนะครับตอนนี้ศิลปะที่นี่อะไรก็ตามที่สื่อความหมายมานาดีเนี่ยก็จะถูก ถูกชะตากับผม ถัดมาข้างหลังก็พระบรมรูปทรงม้านะครับชิ้นนี้ก็คือหล่อจากฝาบาทพระที่เป็นทองเหลืองนะครับก็จะมีประวัติเนี่ยครับเหล่าเจ้าสัวตระกูลแซ่ตั้งร่วมใจสร้างเป็นที่ระลึกในคราวเฉลิมฉลองพระบรมนะครับก็จะมีประวัติเขียนเนี่ยครับข้างๆนะครับ นี่แกลเลอรี่
โอ
นะครับจะเห็นประตูมีพระพิฆเนศ
้
หลักๆก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ผมจะสะสมพระบรมฉายาลักษณ์
อุ้ยเยอะดีเนาะดีแต่ตรงนี้เนี่ยก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนใช่ไหมพี่อู
ครับก็จะมี ใช่ครับจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปนะครับอย่างนี้ก็ทวีศักดิ์ศรีทองดีโลเลนะครับหลายคนก็จะมองเป็นสีน้ำนะแต่
ค่ะ
เออใช่
จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเป็น
เหมือนสีน้ำเลย
เป็นอะคริลิก
จริงอันนี้เหมือนสีน้ำ
แต่ว่าไฮไลท์นี่ครับพระบรมฉายาลักษณ์
อ้าวยังไม่หมดจ้ะไฮไลท์อยู่ตรงนี้จ้ะ
ยังไม่หมดไฮไลท์ยังอยู่
อาจารย์ธงชัยศรีสุประเสริฐล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีงานประมูลชิ้นนี้นะครับมีคนประมูลไปหนึ่งล้าน
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ค่ะ พาซ่าบาซาจะพาคุณไปเยือนเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นยุโรปใจกลางเอเชีย เมืองที่ผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างตะวันออกและตะวันตกได้อย่างลงตัว เมืองที่มีมนต์เสน่ห์เย้ายวนใจให้นักเดินทางมาเยือนแบบไม่ขาดสาย มาเก๊าออกเดินทางไปพร้อมกับเราค่ะ พาซ่าบาซาทุกวันเสาร์บ่ายโมงครึ่งทาง Now ยี่สิบหก